ค่ะสำหรับความเป็นไปเป็นมาของบะหมี่ทงเทินเฮาเนาะ ในในบริบทของคนทงเทินหรือว่าบันเทินเฮาเองนี่ มีอาชีพหลัก ไปขายบะหมี่เกี๊ยว อยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดอยู่ทุกที่ของประเทศไทยเฮานี่ล่ะ แต่ที่นี่ ความเป็นมาของมันคือเป็นหยังทางโรงเรียนจั่งได้เอาเอามาเฮ็ดหลักสูตร เขาให้ทางโรงเรียนนี่เฮ็ดหลักสูตรอาหารท้องถิ่น ก็เหลียวไปเห็นทางบ้านเฮาเอ๊ะ บ้านเฮาขายบะหมี่กันเบิดบ้านเฮาคือบ่เอาตัวนี้มาเฮ็ดหลักสูตรของเฮาก็เลยเริ่มคุยกันกับ ท่านผู้บริหารคณะครูร่วมกันแล้วก็ อ่ะคุยกันว่าปรึกษาคณะกรรมการสถานศึกษาว่า เฮาจะเอาตัวนี้มาเฮ็ดหลักสูตรท้องถิ่นอาหารบ้านเฮาได้บ่ นั่นก็เป็นแนวคิดแรกก็เลยเริ่มเริ่มเฮ็ดหลักสูตรขึ้นมา
มื้อหนึ่งได้ประมาณจักถ้วยครับ
คะ
หนึ่งวัน
หนึ่งวันประมาณสี่สิบถึงห้าสิบถ้วยขึ้นค่ะ
มากินร้านนี้คุมื้อบ่ครับ
กับประจำครับ
ประจำ มัก มักอันใดครับ
นี่แหละครับ มีครับ
สอนนักเรียนมาตั้งแต่ปี ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนฮอดปีนี้ประมาณแปดปี แต่มีโอกาสออกไปรับเหมางาน โอกาสออกไปจัดนิทรรศการ ต่างๆเฮ็ดให้คนที่เขา เขาได้ เห็นเด็กน้อยเฮาออกไปจัดนิทรรศการไปแสดงผลงานให้เขาเห็นหรือว่าได้ชิมรสชาติบะหมี่ของเฮาเขาก็อ่ะ ติดใจมาแต่ไสนี่เฮ็ดจั่งใดนี่ก็เลยเลยเลยเกิด เกิดว่าเฮาก็เริ่มพัฒนาหลักสูตรมาเรื่อยๆว่า หลังจากที่เฮาเฮ็ดน้ำซุปเป็นเฮ็ดหมูแดงเป็นแล้วก็ซื้อเส้นนำเพิ่นอยู่กับภูมิปัญญาบ้านเฮาล่ะซื้อเส้นนำเพิ่นอยู่เฮ็ดจั่งใดเฮาสิเฮ็ดเส้นเป็นเฮ็ดจั่งใดเฮาสิมีเส้นของเจ้าของก็ เอามาลงในในหลักสูตรเรียนรู้การเรื่องเรื่องการเฮ็ดเส้น พอเรียนรู้แล้วเฮาก็สิได้ ได้เส้นหลากหลายได้เส้นจากเป็นเส้นที่ เหมือนกับว่าเป็นเส้นเป็นอาหารปลอดภัย จากที่ ตามท้องตลาดเขาใส่สารกันบูดกันราหรือใส่สีผสมอาหารเฮาจะบ่ใส่เฮาจะหาสีที่มีจะมีในธรรมชาติสามารถกินได้ เนาะเอามาใส่เฮาก็จะได้เส้นบะหมี่หลากสีขึ้นมา
ค่ะ
น้อยๆแล้วก็สิได้เลยนะ แต่มันชื้นแห้งก็ต้อง อ่าหลักสูตรนี้มีในโรงเรียนเราสอนตั้งแต่ พืชชนิดใดที่ใส่กับ กับบะหมี่เกี๊ยวเราจะปลูก เราจะปลูกเราจะส่งเสริมให้เด็กน้อยหัดปลูกสิ่งเหล่านั้นที่เอามาประกอบเช่น ผักชีหอม หัวไชเท้าเราก็จะปลูกผักกวางตุ้ง ต้นหอมจั่งซี้เราจะปลูกแนวใดว่าใส่กับบะหมี่เราจะ ฝึกให้เขาได้ปลูก นี่หลักสูตรแรกอันที่สองวิธีการเฮ็ดเส้น เฮ็ดจั่งใด วิธีการเฮ็ดน้ำซุปเฮ็ดจั่งใดวิธีการ หมักหมูแดงอบหมูแดงเฮ็ดจั่งใดแล้วก็ แคบหมูกระเทียมเจียว ผลสุดท้ายองค์ประกอบของการที่มันรวมเป็นถ้วยหนึ่งนี่เราเฮ็ดแบบใดก็สิเป็นชั่วโมงสุดท้ายของเขา แต่ที่สำคัญก็คือ ต้นทุนกำไร ที่เราคิดกันว่าเราลงทุนไปนี่เราได้กำไรบ่เราจะขายจักบาทเราจั่งจะมีกำไรในตรงนี้เราก็จะคิด
ได้หยังแหน่ล่ะไป
เอ่อ ได้ ได้ทักษะค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับบะหมี่เกี๊ยวนี่ล่ะค่ะ
อ่า มื้อนี้มาช่วยน้องน้องขายครับ
มาช่วยแต่กี้เฮ็ดอยู่ไส
แม่นครับ แต่กี้ขายอยู่ปทุมธานีครับ
ขายปทุมธานีไปขายจั่งใด
แม่น อ่า เริ่มแรกก็ เอื้อยไปขายก่อนครับ ก็ เอื้อยก็ชวนไปขายนำ ว่าถามว่าสิเฮ็ดงานหรือสิขายของ ก็ตัดสินใจไปขายของกับเอื้อยก่อน
ถ้าสักมื้อหนึ่งที่เขาเขาย่างออกไปเผชิญโลกแล้วเขาหาอาชีพเขาบ่ได้เขาก็สิเอาอาชีพนี่ล่ะ ไปใช้ เอาอาชีพที่เราพาเขาเฮ็ดนี่ล่ะนำไปใช้ในอนาคตของเขาได้ อ่าเขาก็จะบ่แม่นคนที่เป็น เป็นเศษของสังคมเขาก็สิเป็นคนที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมอยู่กับสังคมได้ เนาะมีมีมีอันจะกินกับบ้านกับเมืองเขา ประมาณนี้